นั่นแหละมัดอย่างนั้นแหละแล้วก็คอยไปนู่น มัดได้ดีดึงมานั่นแหละ เอาให้แน่นนะให้แน่นนะเดี๋ยวมันจะไปปลิวใส่รถเขาเดี๋ยว เสียหายขาดทุนย่อยยับ มัดได้ดีดีโอเคเอาตามเฮียสอนไว้อะ วิชาที่เฮียสอนไว้ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อุ๊ชิตับจะมาเป็น คนรับซื้อของเก่า1วันครับมาทดลอง ว่า รับซื้อของเก่าวันนี้จะได้เงินกี่บาทนี่ครับไม่เคยรับซื้อของเก่าเลยวันนี้จะเดินตะเวนรับซื้อเหล็กกับน้องชายครับ กับ น้องศักดาครับก็จะตะเวนรับซื้อเหล็กในละแวกแถวสุรินทร์บุรีรัมย์แต่นี่แหละครับพี่บอยพี่น้องมาดูซิว่าวันนี้จะทำเงินได้กี่บาทไม่เคยซื้อของเก่าไม่เคยทำงานด้านนี้เลยเดี๋ยววันนี้จะมาลุยครับนี่ครับกับ รถคันขาวนี่ครับ เดินลาดตระเวนนู่นครับวันนี้ก็น้องมาเดิน ไปสอบถามราคาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เจ้าของอยู่ไม่อยู่ <laughs> เจาะตามร้านทั่วไปแล้วมาดูวันนี้ว่าเราจะซื้อของเก่าได้ไหมว่าแล้วมันจะได้เหล็กได้เงินไหมลองดูครับเนี่ยวันนี้ไปกับน้องชายครับ <laughs> โอเคพี่น้อง มาชมกันเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ไปแล้วครับ นี่ครับไปหาเหล็กครับตอนนี้น้องมันลงไปแล้วครับ <laughs> เจ้าศักดาครับลงครับไปถามราคาเหล็ก พี่มีเศษเหล็กเก่าๆขายไหมครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมให้นำบัตรนะครับผมจะให้ราคาเท่านี้ครับ เผื่อโอกาสหน้ามีเหล็กก็ถ้าสนใจ ก็ทักมาได้นะครับ <laughs> นี่ครับวิธีการหาของเก่าของเจ้าน้องศักดาครับวันนี้ตามติดชีวิตหาของเก่าน้องศักดาแล้วก็อุ๊ชิตับว่าจะ หาเศษเหล็กได้สักกิโลวันนี้ <laughs> เมื่อกี้ก็จอดกินข้าวไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องหมดไป100 กว่าบาทแล้ว <laughs> ติดลบอยู่100 กว่าบาทแล้วครับกำลังหา <laughs> ว่าวันนี้เราจะประสบความสำเร็จไหม ในการคอนเทนต์วันนี้ครับหาของเก่าตามติดชีวิตหาของเก่ากับอุ๊ชิตับ <laughs> โอเคพี่น้องลุ้นกันต่อนะครับไปเรื่อยๆว่าจะประสบความสำเร็จไหมเดี๋ยวสถานีต่อไปจะไปที่ สถานี การรถไฟลำชีครับว่าจะไปหาร้านแถวนั้นครับ รอติดตามชมกันนะครับ อันนี้ครับวันนี้เราได้หัวกระบะ6 ล้อครับนี่ครับ ผุเก่าๆอย่างนี้เราก็ซื้อครับนี่ครับกระบะ6 ล้อนี่ครับ <laughs> นี่ครับ หัวผุเราก็ซื้อครับขอให้เป็นเหล็กครับ ติดต่อมาได้ครับเอาเดินหน้าเลย <laughs> เดี๋ยวนี้มากับเสียศักดาครับมาลองใช้ชีวิตซื้อของเก่าดูสักวันครับ <laughs> อันนี้ก็น้ำหนักรวมเมื่อกี้ที่ชั่งไว้ก็รวมๆก็น่าจะประมาณ100 กิโลครับนี่ครับไปแล้วครับหัว6 ล้อ <laughs> เดี๋ยวติดตามชมกันครับพี่น้องวันนี้จะได้อะไรมั่ง <laughs> ไม่แล้วครับ หม้อน้ำเก่าๆเราก็ซื้อครับวันนี้นี่ครับ กำลังชั่งอยู่ครับ หม้อน้ำรถเก่าๆที่เป็นซากรถแล้วครับใครอยากขายก็ติดต่อมาได้ครับนี่ครับ <laughs> พ่อแม่พี่น้องวันนี้ตามติดชีวิต ซื้อของเก่า1 วันครับ <laughs> รู้ว่าจะหาของได้เยอะขนาดไหนนี่ครับวันนี้อยู่ที่อู่ซ่อมรถอยู่แถวทางสุรินทร์ลำชีครับ <laughs> นี่ครับได้เกือบเต็มคันรถแล้วพี่น้อง <laughs> มาติดตามชมครับวันนี้สนุกสนานแน่นอนก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ วันนี้ภารกิจเราครับตามติดชีวิต รับซื้อของเก่าครับรับซื้อเศษเหล็กนี่ครับอลูมิเนียม ทองดงทองแดงนี่ครับโอ้โหวันนี้ได้1 คันรถแล้วครับน้อยๆครับหัวกระบะ เก่าๆคัสซีกระบะนี่ครับคัสซี6 ล้อน่าจะเป็นคัสซี6 ล้อครับพี่น้องนี่ครับ <laughs> ดูพี่น้อง สุรินทร์ดีเซล <laughs> นี่ครับ <laughs> นี่ครับวันนี้มาดูว่าเราจะหาอะไรได้บ้างวันนี้นี่ครับมากับ เสียศักดาครับอุ๊ชิตับมากับเสียศักดาครับวันนี้มาตามติดชีวิต รับซื้อของเก่าอุ๊ชิตับรับซื้อของเก่าดูซิว่า1 วันหนึ่ง จะหาอะไรได้มั่งครับ <laughs> เราติดตามชมกันต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละมัดอย่างนั้นแหละแล้วก็ค่อยไปนู่น มัดได้ดีดึงมานั่นแหละ เอาให้แน่นนะให้แน่นนะเดี๋ยวมันจะไปปลิวใส่รถเขาเดี๋ยว เสียหายขาดทุนย่อยยับ มัดได้ดีดีโอเคเอาตามเฮียสอนไว้อะ วิชาที่เฮียสอนไว้หมดแล้วอ่ะก็เอามาใช้หมดนะอย่ากักไว้นะ โอเคมัดได้ดีด้วย ครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ร้านเชียงกงเก่าๆแบบนี้ก็ กำลังมาหาลูกค้าดูครับว่าจะมีใคร มีเศษเหล็ก ปล่อยขายให้กับอุ๊ชิตับกับเสียดาไหมครับวันนี้ครับวันนี้อุ๊ชิตับก็มาใช้ชีวิตซื้อของเก่า1 วันครับ <laughs> มาดูว่าจะได้เหล็กสักกี่กิโลนี่ครับวันนี้ก็นี่น้องดาก็กำลังเดินไปถามเฮียก็เลยครับว่ามีเศษเหล็กมีอะไรขายไหม นี่ครับ <laughs> ครับอยู่ด้านในครับ <laughs> ติดตามอุ๊ชิตับไปเรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ อาชีพนี้ครับ <laughs> ต้องดิ้นรนครับทำทุกอย่างครับนี่ มาแล้วครับมาแล้ว ยังไงขายไหมโอ้ขอบคุณครับ ขายไหม
ยังไม่บอกว่ามีเจ้าอื่นทำประจำมาแล้ว
อ๋อมีขาประจำโอเคไปร้านอื่นต่อนี่ครับ เราเชื่อว่าเราจะเข้าได้ ประสบความสำเร็จทุกร้านครับบางทีก็มีร้านที่เขามีขาประจำบางร้านไม่มีขาประจำเราก็มีโอกาสได้ของได้เศษเหล็กได้ นั่นนี่นะครับ โอเคครับ ลุยกันต่อไปครับ ภารกิจนี้ตามติดชีวิตซื้อของเก่า1 วัน
ที่อันนี้
ครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ภารกิจครึ่งวันของผมตามติด ชีวิตซาเล้ง <laughs> ชีวิตซื้อของเก่าวันนี้ก็ได้ เหล็กมาเต็มคันรถครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ลงทุนไปประมาณ 3,000 ปลายๆครับก็เกือบ 4,000 ครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวให้มาดูเหล็กด้านหลัง เราลงทุนไปประมาณ 3,000 ปลายๆครับ 3,000 ปลายๆยังไม่ได้คำนวณครับแต่ว่า เจ้าแรก 3,000 กว่าเมื่อกี้ก็มีเจ้าต่อมาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะนี่ครับมากับเสียดาครับวันนี้ นี่ครับ ตาม
แล้วก็จะไปอีกไปเอาอีกครับ
เสียดาก็จะไปต่อส่วนผมก็จะมีภารกิจของผมอยู่ที่บ้านครับต้องมาเทเสาต่อเดี๋ยวพามาดูด้านหลังครับเราได้อะไรมามั่งครับวันนี้ <laughs> นี่ครับ นี่ครับวันนี้ได้เหล็กนี่ครับพี่น้อง เต็มคันเลยครับนี่ครับคัดซีรถน่าจะเป็นรถ6ล้อเนาะ6ล้อ4ล้อนี่ครับ <laughs> นี่ครับผมพี่น้องนี่ครับวันนี้ภารกิจผมก็ เสร็จแต่เพียงเท่านี้ส่วนเดี๋ยวน้องก็จะเอาไปขายต่อ นี่ครับน้องก็จะเอาไปขายต่อนู่นไปส่งที่โคราชครับส่งที่โคราชพวกเศษเหล็กพวกอลูมิเนียมหม้อนงหม้อน้ำก็รับซื้อหมดครับเหล็กหนาเหล็กบางครับ นี่ครับผมแม่พี่น้อง <laughs> นี่ครับ วันนี้ครับ ใช้ชีวิต ซาเล้งใช้ชีวิตรับซื้อของเก่า1วันแต่ก็ครึ่งวันแต่ว่าตอนบ่ายผมก็ต้องทำงานของผมอยู่ที่บ้านเดี๋ยวจะเทเสาต่อ โอเคครับผมนี่ครับเสียดาส่วนต่อจากนี้ไปก็เสียดาก็จะไปจัดการต่อเนาะ <laughs> ฝากด้วยครับใครเจอเสียดาตรงไหนอยากขายเหล็กขายมีเนียมขายทองแดงติดต่อเข้ามาครับผม หรืออาจจะใต้คอมเมนต์ผมก็ได้ใครมีโครงการขายเหล็กเก่าขายเหล็ก ก็สามารถติดต่อมาได้ครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วัดប្រមីព្រឹង ក្លៀនធ្វើណូសារ៉ា ដូរូសូសេនរៀនណា ប៉ាតានចាស់រៀនគីថា ចាប់ពាក្យសេនគ្រប់រៀន ខមាត់យូសិនទឿនមាន ដែលខែនងយួចា។